อันนี้ประสบการณ์จริงสมัยบวชพระอยู่ มีอยู่ช่วงหนึ่งไปเป็นพระวิทยากรโครงการสามเณรภาคฤดูร้อน ในช่วงหลังเพลก็มานอนพักอยู่ในห้องรอสอนกรรมฐานช่วงบ่าย ตอนที่นอนอยู่นั้นมีหลวงพี่อีกรูปนั่งอยู่บนโต๊ะใกล้ๆ ส่วนผมนอนอยู่บนพื้น พอช่วงที่งีบหลับไปได้สักพัก รู้สึกตัว แต่ตัวมันหนักๆไม่มีแรง เหมือนบางทีที่เราตื่นแล้วร่างกายยังไม่ตื่นตาม มันขยับไม่ได้เลย ตาปิดอยู่ แต่มองเห็นรอบๆได้มัวๆแต่ก็พอมองออกทั้งๆที่ตาปิดอยู่นั่นแหละ สักพักรู้สึกเหมือนวิญญาณโดนดึงออกจากร่างไปช้าๆ แล้วในความรู้สึกนั้น มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงประตู อันนี้ความรู้สึกนะครับ เพราะมองเห็นไม่ชัด แต่ความรู้สึกบอกว่าเป็นผู้หญิงวัยกลางคน น่าจะเป็นคุณป้าเหมือนพยายามดึงผมออกไปนอกห้อง แล้วตอนที่โดนดึง วิญญาณมันลอยๆขึ้นแล้วก็ค่อยลอยไปทางผู้หญิงคนนั้น คราวนี้ก็เลยตั้งสติกำหนดจิต รู้หนอ รู้หนอ เห็นหนอ กลัวหนอ ไล่ไปเรื่อยๆสักพักวิญญาณมันก็ค่อยไหลกลับเข้ามา แต่เหมือนเขายังพยายามดึงออกไปอีก ก็กำหนดจิตตั้งสติกำหนดไปเรื่อยๆ ระหว่างนั้นเห็นหลวงพี่อีกท่านที่นั่งอยู่ข้างๆ ก็พยายามเรียก แต่เหมือนท่านไม่ได้ยิน แต่ฝั่งเนี้ยเห็นหมดว่าท่านนั่งทำอะไรยังไง แต่แค่ท่านไม่รู้ว่ามีคนเรียกอยู่ ยื้อกันไปมาอยู่พักใหญ่ ก็เริ่มตั้งสติ สมาธิเริ่มดีขึ้น ตัวผมอีกคนที่ลอยอยู่ก็ไหลกลับเข้าร่าง สักพักก็รู้สึกตัวลืมตาลุกขึ้นมานั่งได้ หันไปมองหลวงพี่ก็เห็นแบบที่เราเห็นตอนยังไม่ลืมตาเลย ก็เป็นครั้งเดียวเลยที่เจอแบบนี้ ส่วนอีกครั้งหนึ่งตอนกลับวัดแล้ว จะมีสวนบนที่เป็นป่าป่าหน่อยในวัด ห้องผมตอนนั้นจะติดกับป่านี้ แต่ห่างออกไปเกือบห้าร้อยเมตร สวนบนนี้จะเป็นลานกว้าง มีแต่ต้นไม้กับกุฏิอยู่ไม่กี่หลัง กลางคืนไม่ค่อยมีคนไปเท่าไหร่ ยกเว้นพระไปปฏิบัติธรรม ช่วงนั้นผมเข้ากรรมฐานอยู่ สมาธิกำลังตั้งดีดีเลย ทีนี้ได้ยินเสียงคนฝึกทหารกันเหมือนพวกทหารเกณฑ์ที่โดนพาวิ่งช่วงเย็นๆนะครับ ที่วิ่งไปร้องไปนั่นแหละ แต่เสียงมันอยู่ห่างๆออกไป ตอนนั้นก็แค่คิดว่า ถ้าไม่มีทหารมาฝึกอะไรแถวนี้ ตอนนั้นคิดแค่ว่าในร้อยไม่ก็เตรียมทหารมาฝึกกัน เพราะวัดอยู่ในจังหวัดเดียวกันนั่นแหละครับ ก็ไม่ได้อะไรมากมาย จนผ่านไปหกเดือน ออกกรรมฐานมาค่อยมานึกได้ว่า สวนนั้นเป็นของวัด โรงเรียนนายร้อยก็อยู่ห่างไปหลายกิโล จะมาวิ่งอะไรแถวนี้ แล้วมาวิ่งในวัดยิ่งไม่ใช่ ก็เลยได้แต่สงสัยแต่หาคำตอบไม่ได้ จนกระทั่งเข้ากรรมฐานอีกรอบคราวนี้ ผมย้ายไปอยู่กุฏิบนป่าสวนบน กลางคืนมีผมกับพระอยู่ไม่กี่รูป ทีนี้ช่วงหัวค่ำผมนั่งสมาธิอยู่ จนมีเสียงแบบเดิมๆร้องแบบเดิมๆ แต่คราวนี้ที่ต่างกันคือ เสียงมันอยู่ข้างๆ คือดังลั่นเลย ตอนนั้นสองจิตสองใจว่าจะออกสมาธิแล้วเดินไปดูให้เห็นกับตาเลยว่าเสียงมาจากไหน แต่คิดอีกทีเสียดายสมาธิ เลยนั่งต่อจนจบเสียงก็หายไป จนผมมาจับสังเกตได้อย่างหนึ่งคือ เสียงนี้จะมาทุกวันตอนทุ่มสามสิบนาที แล้วจะวิ่งกันอยู่อย่างนั้นจนสองทุ่มก็จะหายไปเอง เป็นแบบนี้ทุกวัน แต่ผมก็ไม่ได้ไปถามคนพื้นที่อะไรจริงจังนะครับ ว่าเขาเป็นใครกัน มาวิ่งทำไม แต่ที่ได้ยินเรื่องมาคือแถวๆนั้นสมัยก่อน มีโจรขโมยทองมาหลบแถวนั้นแล้วตำรวจตามมายิงกันตายกันหลายคน แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าเรื่องจริงแค่ไหน เพราะเป็นเรื่องเล่ามาหลายปีก่อนมากๆ กับอีกเหตุการณ์หนึ่งตอนกรรมฐานเหมือนกัน ช่วงดึกมากๆ น่าจะเที่ยงคืนผมปฏิบัติมาทั้งวันก็เหนื่อย เลยลงนอนอยู่กับพื้นศาลา กะว่าจะงีบหลับพักสักหน่อย แต่อีกแล้วเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น ก็รู้สึกเหมือนมีคนมาพยายามดึงขาแล้วลากผมไปมา เหมือนพยายามปลุกให้ตื่น แต่ตอนนั้นเพลียจริงๆครับ เพราะเวลาปฏิบัติที่นี่คือทำกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจนกว่าจะหลับกันไปเองเลย สุดท้ายก็เลยปล่อยเขาดึงไปส่วนผมนอนต่อ แต่เคยได้ยินว่าต้นไม้แถวๆนั้นเขามีเจ้าที่อยู่ สงสัยเขาคงอยากมาปลุกให้มาปฏิบัติต่อละมั้งครับ ส่วนเพื่อนผมอีกคนบวชอยู่วัดเดียวกัน ก็ปฏิบัติแล้วนอนพักอย่างนี้แหละครับ แต่ของเขานั้นเห็นเป็นๆ คือห้องเป็นห้องปูน มีช่องหน้าต่างด้านหลัง เขาบอกช่วงเพิ่งจะพักล้มตัวลงนอน กำแพงด้านหลังนั่นกลายเป็นป่าไปเลย แล้วมีสาวห่มสบายนั่งเสลี่ยงมาพร้อมบริวารหน้าตาสะสวัย เหมือนเป็นผู้ดีมีตระกูลเก่า เดินมาใกล้ๆแล้วก็หัวเราะว่า นี่เหรอพระกรรมฐาน ประมาณว่าทำไมเกียจคร้านไม่ขยันปฏิบัติกันอะไรประมาณนี้ แต่แถวนั้นสาวห่มสบายมีหลายคน บางคนที่ได้ยินเขาเล่ากันมาคือหน้าตามันแบบสยองเลยก็มี เห็นนั่งอยู่ในห้องตอนปฏิบัติกันเลย แต่โชคดีผมไม่เคยเจอแบบนั้น แต่ช่วงที่ปฏิบัติไปนานๆก็ไม่กลัวแล้วนะครับ กลางคืนตีหนึ่งตีสองก็เดินจงกรมตรงลานมืดๆได้สบายๆ มันล้าเกินกว่าจะกลัวแล้วครับ ประมาณจะมาก็มาเลยไม่มีแรงจะกลัวแล้ว ก็ประมาณนี้ครับประสบการณ์ใกล้เคียงที่สุดที่เคยเจอ แต่ยังไม่เคยเจอแบบจะๆซึ่งซึ่งหน้า ส่วนมากได้ยินแต่เสียงกับกึ่งหลับกึ่งตื่น